ตำนานห้องน้ำสยองขวัญ ความสยองในเงามืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่ 1 มือปริศนาใต้ประตู เรื่องนี้เกิดขึ้นในหอพักหญิงแห่งหนึ่ง มีนักศึกษาคนหนึ่งกำลังใช้ห้องน้ำในกลางดึก ขณะนั่งอยู่ดีๆ เธอก็เห็นมือซีดๆโผล่ออกมาจากใต้ประตู จากนั้นก็ค่อยๆเลื้อยเข้ามาใกล้เธอ เธอหวีดร้องสุดเสียงและรีบเปิดประตูหนีออกไป แต่กลับพบว่าไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลย ทั้งที่ประตูทุกห้องถูกล็อกจากด้านใน เรื่องที่ 2 ผีสาวในห้องน้ำหญิง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ฆ่าตัวตายในห้องน้ำของมหาวิทยาลัย ว่ากันว่าเธอเสียชีวิตเพราะผิดหวังในความรัก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกวันในตอนดึกๆ ถ้าใครบังเอิญเข้าห้องน้ำชั้น 3 แล้วมองเข้าไปในกระจก ก็อาจจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลัง หรือบางครั้งก็มีเสียงร้องไห้สะอื้นสะอื้นดังขึ้นมาจากห้องสุดท้าย แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยก็ตาม เรื่องที่ 3 ห้องน้ำต้องสาป ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีห้องน้ำเก่าที่ถูกปิดตาย เป็นห้องน้ำที่ไม่มีใครกล้าใช้เพราะมีเรื่องเล่าว่าเด็กนักเรียนเคยเข้าไปแล้วไม่เคยได้กลับออกมา ในทุกคืนวันศุกร์หากมีคนเข้าไปในห้องน้ำ จะได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงของบางอย่างเคลื่อนที่ไปมาในความมืด มีคนบางกลุ่มที่ลองเข้าไปท้าพิสูจน์ ต่างก็บอกว่าเห็นเงาดำๆคลานออกมาจากโถส้วม และพยายามจะดึงพวกเขาเข้าไปข้างใน ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันว่าเข้าห้องน้ำ คำทำนายฝันแม่นๆตามศาสตร์โบราณเกี่ยวกับห้องน้ำ มีความหมายทั้งทางดีและไม่ดี ขึ้นอยู่กับรายละเอียดในความฝัน ฝันว่าเข้าห้องน้ำแล้วรู้สึกโล่งใจ หมายถึงการปลดปล่อยปัญหา อาจมีโชคลาภหรือได้รับข่าวดีที่รอคอย ฝันว่าเข้าห้องน้ำแต่หาห้องน้ำสะอาดไม่ได้ อาจสื่อถึงปัญหาที่ยังหาทางออกไม่ได้ ต้องระวังเรื่องการเงินและสุขภาพ ฝันว่าเข้าห้องน้ำแล้วสกปรกมาก มีเกณฑ์เสียเงินเสียทรัพย์ ระวังถูกโกงหรือมีเรื่องเดือดร้อนจากคนใกล้ตัว ฝันว่าเข้าห้องน้ำแล้วเห็นสิ่งปฏิกูล การเงินของคุณกำลังจะดีขึ้น มีเกณฑ์จะได้โชคลาภหรืออาจได้รับเงินก้อนใหญ่ และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของคนที่ฝันว่าเข้าห้องน้ำ เลขนำโชคของคุณได้แก่ 294 เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ